ป๋าขาลำพาอยากไปเที่ยวอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวสาวคืนเข้าเขาหึง
ใช่ซิถ้าเป็นนางมัทนาคงพารีบไปเลย
ตื้อนั้นจะครองโลกลำพา
แน่ใจได้ไงล่ะ เมื่อก่อนนางมัทนาก็ไม่เห็นรักป๋า ตอนนี้ก็ไม่เห็นจะมองสักนิด
ว่า ปากเสียนางลำพา มายาวินเจ้าจงไปพานางมัทนามาเดี๋ยวนี้
พะยะค่ะ
มัทนาน้องพี่ มัทนาผู้เลอโฉมพี่ไม่ต้องข้องใจน้องรักพี่บ้างหรือไม่ นางลำพามันบอกว่าเจ้ามีคู่แล้วงั้นหรือ
เปล่าเจ้าค่ะ จะรักหรือมิรัก ข้ามิอาจจะขืนขัด ประสงค์ให้รัก ข้าก็จะรัก ประสงค์ให้มิมีคู่ ข้าก็จะมิมีคู่เจ้าค่ะ
ข้าชื่นใจยิ่งนัก มายาวินทำไมนางพูดจามึนๆแบบนี้วะ
ก็ข้าใช้มนต์บังคับ ท่านสุเทพอยากให้นางบอกว่ารักไม่ใช่เหรอ
ถอนมนต์เดี๋ยวนี้นะข้าอยากฟังความจริงจากปากนาง
พะยะค่ะ
ทำไมข้ามาอยู่ที่นี่
เดี๋ยวมัทนา พี่มีเรื่องอยากถามน้อง น้องรักพี่บ้างหรือไม่
ทำไมท่านไม่ยอมเข้าใจ ต้องให้อธิบายถึงไหน ไม่รักก็บอกไปแล้วว่าไม่รัก ยังจะตามตื้ออยู่ได้
เดี๋ยวมัทนา
ไม่เดียวแล้ว ท่านไปหาคนที่คู่ควรกับท่านจะดีกว่า
ถ้าเจ้าต้องการอย่างนั้นก็ได้ พี่ขอสาปให้เจ้าไปเกิดบนโลกมนุษย์ เจ้าอยากจะเกิดเป็นอะไร คนหรือสัตว์
มัทนาขอจุติเป็นดอกไม้หอมๆ
ได้ มายาวิน เจ้าจงเสกให้นางเป็นดอกไม้ที่ว่านี้ แล้วให้นางคืนร่างกายเป็นคนทุกวันเพ็ญ แต่ถ้าเจ็บเพราะรักเมื่อไหร่แล้วก็กลับมาหาพี่ พี่จะไปรับเจ้าเอง
โอ้เพียง
โอ้ กุบชะกาดอกนี้สวยจังเลย ขอจิกไปปลูกหน่อยนะ <laughs> เอ๊ะ วันนี้วันเพ็ญ สวยจังเลย จะว่าไหมกุบชะกาน้อย เฮ้ย
อย่าเพิ่งตกใจไปท่านฤาษี ข้าชื่อมัทนา เรื่องมันเป็นอย่างนี้เจ้าค่ะ ไม่รักก็บอกไปแล้วว่าไม่รัก ยังจะตามตื้ออยู่ได้
เดี๋ยวมัทนา
ไม่เดียวแล้ว ท่านไปหาคนที่คู่ควรกับท่านจะดีกว่า
ถ้าเจ้าต้องการอย่างนั้นก็ได้ พี่ขอสาปให้เจ้าไปเกิดบนโลกมนุษย์ เจ้าอยากจะเกิดเป็นอะไร คนหรือสัตว์
มัทนาขอจุติเป็นดอกไม้หอมๆ
ได้ มายาวิน เจ้าจงเสกให้นางเป็นดอกไม้ที่ว่านี้ แล้วให้นางคืนร่างกายเป็นคนทุกวันเพ็ญ แต่ถ้าเจ็บเพราะรักเมื่อไหร่แล้วก็กลับมาหาพี่ พี่จะไปรับเจ้าเอง
ถ้าอย่างนั้นเจ้าจะได้เป็นมนุษย์เมื่อพบรักแท้สินะ
เจ้าค่ะ แต่ข้าจะเป็นคนแค่วันเพ็ญเท่านั้น
ช่างน้ำเน่าจริงๆ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเจ้าไม่มีที่ไปมาอยู่กับข้าก่อนก็ได้
เป็นเมตตาต่อข้าน้อยมาก ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ป่าแถบนี้ช่างอุดมสมบูรณ์จริง เจ้าว่าไหมสุภางค์
จริงพะยะค่ะ
เอ๊ะ เจ้าเห็นอะไรเหมือนข้าไหม ทำไมหญิงสาวผู้นี้มานั่งเล่นน้ำกลางป่าลึกเพียงลำพัง
เห็นพะยะค่ะ
งั้นเจ้ารอข้าอยู่ตรงนี้ ข้าจะเข้าไปถามนาง
พะยะค่ะ
ท่านเป็นใคร
ข้าคือท้าวไชยเสนผู้ครองเมืองหัสตินาปุระไง เจ้าเป็นใคร ทำไมมานั่งเล่นน้ำเพียงผู้เดียว
ข้าชื่อมัทนา ข้าอยู่กับท่านฤาษีกาลทัศสิน ท่านอยากพบไหม ข้าจะพาไป
อยาก งั้นเจ้าพาข้าไปสิ
ท่านฤาษีมีคนอยากพบท่านค่ะ
ว่าแต่ใครแล้วนั่น โอ้ นั่นท้าวชัยเสนเจ้าเมืองหรือ อ้าว เชิญท่านนั่งก่อน มัทนาไปหาน้ำหาท่ามาให้ท่านสิ
เจ้าค่ะ
<coughs> ดอกไม้ป่าดอกนี้ไร้คู่ครองก็จริง แต่ไม่ได้ไร้ผู้ปกป้องหรอกนะ ถ้าคิดจะเด็ดดม ก็ขอให้จงหยุดซะ เพราะดอกไม้ดอกนี้จะช้ำซะเปล่า
มัทนา เจ้าช่างเป็นผู้หญิงที่สวยยิ่งนัก ข้าหลงรักเจ้าเข้าแล้ว เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรนะ
เกิดมาไม่เคยเจอผู้ชายหล่อขนาดนี้ ถ้าได้มาครอบครองคงจะดีใจไม่น้อย ท่านพี่
มัทนา พี่รักเจ้า เจ้าก็รักพี่ใช่ไหม เป็นของพี่เถอะนะ
ก็ได้เพคะ
ความจริงข้าก็อยากจะอยู่ที่นี่ต่อ แต่ข้ามีภารกิจที่จะต้องกลับไปดูแลบ้านเมือง
อืม ข้าก็พอเข้าใจ ว่าไงอะนางหนู เอ็งพ้นทุกข์แล้วสินะ ขอให้รักกันดีๆล่ะ
ขอบคุณท่านฤาษีมากนะเจ้าคะที่เลี้ยงดูข้ามานาน ถ้ามีโอกาสข้าจะกลับมาเยี่ยมท่านอีก
เดี๋ยวมัทนา มัทนาและท้าวชัยเสนจงจำไว้ อันความรักเหมือนโรคา บันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยนอุปสรรคใดๆ ความรักก็เหมือนกับดอกกุหลาบ ที่สวยงามและหอมเหมือนดอกกุหลาบ แต่ถ้าจับแรงๆ หนามจะแทงมือเอานะ ระวังไว้ดีๆล่ะ เปิดตาดูหนามด้วย
เป็นคำสอนที่ดีมากขอรับ ข้าจะจำไว้
เจ้าพี่ไชยเสนไปเที่ยวป่าครั้งนี้ทำไมนานจังนางค่อม ปกติไม่เคยเห็นค้างคืนที่อื่นเลยนะ
อาจจะติดฝนอยู่มั้งเพคะ
ไม่รู้สิ ครั้งนี้ข้าสังหรณ์ใจแปลกๆ นั่นไงกลับมาแล้ว เอ๊ะ แต่แม่นั่นเป็นใคร เจ้าพี่เพคะ ประพาสป่าครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยหรือเปล่าเพคะ
ก็งั้นๆนะ แต่ได้เมียกลับมาด้วยนี่สิ ข้าละดีใจดีใจ
ท่านพี่อย่าทำแบบนี้นะเพคะ จันทีไม่อยากเป็นเมียคนที่สองนะ
ท่านพี่เพคะ น้องยอมเป็นเมียคนที่สองแทนพระมเหสีจันทีก็ได้เพคะ
มัทนา เจ้าช่างเป็นคนดีจริง ถ้าเจ้าต้องการแบบนี้ พี่ก็จะไม่ขัด ส่วนเจ้า จันที เป็นเพราะมัทนาขอไว้ ข้าจึงไม่ลงโทษเจ้า ไปกันเถอะมัทนา
เจ้าพี่เพคะ
พระมเหสี
เราจะฟ้องท่านพ่อ ผู้ชายเร็วกว่าหมา ได้ใหม่แล้วลืมเก่า นางค่อม ไปหาทหารให้ส่งสารไปกราบทูลเสด็จพ่อ ให้ยกทัพมาตีกรุงหัสตินาปุระให้แตกซะ
เพคะ
พระมเหสี
พระมเหสีเพคะ พระมเหสีเพคะ พระมเหสีจันทีเพคะ ท่านไม่ควรเป็นแบบนี้เลยนะเพคะ
เป็นเพราะผู้ชายเร็วๆคนนั้นไง ข้าถึงเป็นแบบนี้
ไม่จริงหรอกเพคะ ไม่ได้เป็นความผิดของท้าวเชเสนหรอก หม่อมฉันว่าเป็นความผิดของยายมัทนาต่างหาก ที่เอาอกเอ็กเซ็กซ์เบิมนั่นมาหลอกล่อให้ท้าวเชเสนหลง
แต่นางนั่นก็ได้ใจท้าวชัยเสนไปหมดแล้ว จะให้ข้าทวงคืนได้ยังไงล่ะ
ไม่นะเพคะ ยังมีทาง
เจ้าแน่ใจเหรอ
เพคะ หม่อมฉันแน่ใจ
แต่จะให้ข้าทำยังไงล่ะ ท้าวชัยเสนคอยดูแลนางมัทนาใกล้ชิดซะขนาดนั้น
หม่อมฉันมีวิธีเพคะ ไม่ต้องให้ใครมาแยกนางมัทนาออกจากท้าวเชเสนหรอกเพคะ ด้วยกลอุบายของหม่อมฉัน หม่อมฉันจะให้ท้าวเชเสนเป็นคนไล่นางออกไปเองเพคะ
งั้นเจ้าไปทำตามอย่างว่า
เพคะ ท่านวิทูลพระหมอเสน่ห์ใหญ่แห่งกรุงหัสตินาปุระ พระนางจันทีต้องการความช่วยเหลือจากเอง
คราวนี้มันเรื่องอะไรอีกวะ
ทำเสน่ห์
วะ เรื่องดีๆมีให้ข้าทำไงวะ เออ ทำก็ได้ ว่าแต่ไปให้ไปทำเสน่ห์ให้ใครล่ะ
ข้าบอกเองไม่ได้วะ เมื่อเองเสร็จงานแล้วไปหาข้าที่พระตำหนักพระนางจันทีก็แล้วกัน
เออเออ
ท่านท้าวเชเสนเพคะ มีเรื่องด่วนเจ้าค่ะ
มีเรื่องอะไรอีกล่ะ
สนมเอกมัทนาป่วยเจ้าค่ะ
ดีแล้วที่เจ้าทำแบบนี้ ขอบใจมากนางค่อม ข้าจะไปหานางมัทนาเดี๋ยวนี้ มัทนา มัทนาเจ้าอยู่ไหนพี่เป็นห่วงเจ้า นางค่อมไหนมัทนาเจ้าหลอกข้ามาทำไม วิทูลหมอเสน่ห์เจ้าเข้ามาทำอะไรในตำหนักของมัทนา เร็ว รีบตอบความจริงมา
ข้าถูกนางมัทนาเรียกมาให้ทำเสน่ห์ให้ได้นางได้รักใคร่กับสุภางค์พะยะค่ะ
จริงหรือสุภาง
ไม่จริงพะยะค่ะ
อย่าหลงเชื่อนะเจ้าคะ วันนั้นค่อมเห็นมันจูจีกันคาตา
นั่นไงมัทนา เดี๋ยวจะได้รู้กันทหารคนสนิทกับเมียรักเป็นชู้กันหรือ
ไม่จริงพะยะค่ะ
ใจเย็นก่อนพะยะค่ะอย่าเชื่ออีแก่นี่เลยนางไม่มีหลักฐานสักนิด
นี่ไงหลักฐานคาตา อย่าคิดว่าข้าไม่เห็นนะ วันนั้นน่ะข้าเห็นเจ้ากับสุภางพ่อรักกันที่หลังตำหนัก
โกหก ข้าไม่เคยคิดอะไรต่ำๆแบบนั้น ท่านพี่ต้องเชื่อใจมัทนานะเพคะ มัทนารักพี่คนเดียว นางความโกหก
หลักฐานคาตาเยี่ยงนี้เจ้ายังจะมาโกหกข้าอีกหรือ
ท่านเหนือหัว ข้าไม่เคยคิดจะหักหลังท่านสักครั้ง
งั้นฆ่านางมัทนาสิเพื่อเป็นการพิสูจน์
ไม่ ข้าทำไม่ได้ ข้าทำร้ายคนบริสุทธิ์ไม่ได้
อำมาตย์ฆ่ามันทั้งสอง
พะยะค่ะ
หลังจากนั้นท่านอำมาตย์ก็ได้นำตัวนางมัทนาและสุภางค์ไปเพื่อประหารชีวิต แต่สุดท้ายท่านอำมาตย์ก็ทำไม่ลง เพราะรู้ดีว่าสุภางค์เพื่อนรักไม่มีทางที่จะหักหลังท่านท้าวชัยเสนได้ ดังนั้นทั้งสองจึงถูกปล่อยตัว และได้หนีหัวซุกหัวซุนเข้าไปในป่า ส่วนท่านวิทูลก็ได้รู้สึกผิดมีความกระวนกระวายใจที่ทำสิ่งไม่ดีลงไป จึงได้เดินทางไปหาท่านท้าวชัยเสนเพื่อที่จะทูลความจริง
พระองค์จะทรงทำอย่างไรพะยะค่ะ เมืองของบิดาพระมเหสีจันทีจะมาตีกรุงเราแล้วนะพะยะค่ะ
เจ้าแน่ใจได้อย่างไร
ก็ทางนั้นส่งสารมาแล้วพะยะค่ะ
งั้นเจ้าก็ไปเตรียมกำลังพลสำรองไว้เพื่อรับมือ
พะยะค่ะ
วิทูลหมอเสน่ห์ เจ้ามีอะไรหรือจะมาเรียกเก็บเงินค่าทำเสน่ห์กับมัทนา ข้าไม่มีให้เจ้าหรอกนะ
ข้าไม่อยากได้เงินหรอกพะยะค่ะ แต่ข้ามีเรื่องสำคัญจะมาบอกท่าน
เรื่องอะไรล่ะ
เป็นความจริงเกี่ยวกับเรื่องของนางมัทนาพะยะค่ะ
ท่านวิทูลพระหมอเสน่ห์ใหญ่แห่งกรุงหัสตินาปุระ พระนางจันทีต้องการความช่วยเหลือจากเอง
คราวนี้มันเรื่องอะไรอีกวะ
ทำเสน่ห์
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดพะยะค่ะ
ถ้าพี่เชื่อเจ้า พี่คงไม่เสียเจ้าไปในวันนี้ มัทนา
จริงๆแล้วกระหม่อมไม่ได้ฆ่านางพะยะค่ะ กระหม่อมแค่พานางกลับไปยังอาสมของฤาษีเท่านั้นพะยะค่ะ
จริงหรือ
จริงพะยะค่ะ
งั้นเจ้าพาข้าไปหานาง
ได้พะยะค่ะ
มัทนากุชกะ เจ้าแน่ใจแล้วรึว่าจะทำแบบนี้
เจ้าค่ะ ข้าตัดสินใจแล้ว จะอ้อนวอนขอให้ท่านสุเทพรับข้ากลับไป ข้าจะไม่กลับมาบนโลกมนุษย์อีก
เจ้ากุชกะ เจ้าจะไม่รอท้าวชัยเสนสักนิดเลยรึ
ไม่รอแล้วเจ้าค่ะ ท่านพี่คงไม่มีวันเสด็จมา ข้ารู้ดีแล้วว่าเจ็บเพราะรักมันเป็นยังไง
ถ้าอย่างนั้นข้าก็ห้ามเจ้าไม่ได้หรอก ขอให้เจ้ากลับไปสู่ที่เจ้าจากมาเถิด
ท่านสุเทพข้ามัทนา บัดนี้รู้ถึงน้ำแรมแห่งความรักแล้ว ข้ารู้ดีแล้วว่าเจ็บเพราะรักมันเป็นยังไง ขอให้ท่านสุเทพรับข้ากลับไป สู่ดินแดนสวรรค์ด้วย
ว่าไงล่ะมัทนา เจ้ารู้สึกถึงการเจ็บเพราะรักแล้วใช่หรือไม่ มาสิมัทนา มากับพี่ ถึงหัวใจของเจ้าจะสลายไปแล้ว แต่พี่ก็ยังรักเจ้าดังเดิม พี่จะรักษาหัวใจที่บอบช้ำของเจ้าเอง ด้วยรักของเราสองคน พี่จะรักษาความสุขไว้ตลอดไป เหมือนดอกกุหลาบที่ไม่มีวันจืดจาง มากับพี่สิมัทนา
ท่านสุเทพ ท่านเข้าใจผิดแล้ว ข้าก็อยากจะรักท่าน แต่ข้ารักท้าวชัยเสน
งั้นเจ้าเลือกซะมัทนา ถ้าเจ้าเลือกพี่ พี่จะทำให้เจ้ามีความสุข แต่ถ้าเจ้าไม่ยอม พี่จะทำให้เจ้ากลายเป็นดอกกุหลาบตลอดไป เลือกซะเถิดมัทนา
ข้าอาจหลอกท่านได้ท่านสุเทพ แต่ข้าหลอกหัวใจตัวเองไม่ได้ ข้าไม่ได้รักท่าน
งั้นสมดังปรารถนาของเจ้า
มัทนา เจ้ามั่นคงกับความรู้สึกของตัวเองเหลือเกิน ยากนักที่จะหาใครที่รักมั่นคงเหมือนกับเจ้า ข้าอยากให้เจ้าเป็นตัวแทนแห่งรักอันมั่นคง มัทนา ชื่อนี้เป็นชื่อที่เหมาะกับเจ้าแล้ว ความรัก เอ๊ะ นั่นเสียงอะไร
ท่านฤาษี มัทนาอยู่ไหน นางยังไม่เรียกหาสุเทพใช่หรือไม่
นางเรียกหาสุเทพแล้ว จอมเทพคนนั้นโผล่มาต่อหน้านาง และเสนอทางเลือกให้นาง หากนางรับรักสุเทพนางจะได้กลับสวรรค์ แต่ถ้าไม่นางจะได้เป็นดอกกุหลาบตลอดไป
แล้วนางเลือกยังไง นางตอบว่ายังไง มัทนา พี่ขอโทษ ถ้าพี่เชื่อเจ้า พี่คงจะไม่เสียเจ้าไปเหมือนวันนี้ ถึงในวันนี้พี่จะเอาเจ้าที่เป็นมนุษย์ กลับไปอยู่กับพี่ไม่ได้ พี่ก็จะขอเอาเจ้าที่เป็นดอกกุหลาบ กลับไปอยู่กับพี่ มัทนา ยกโทษให้พี่ด้วย
ความรักเหมือนโรคา บันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยนอุปสรรคะใดๆ ความรักเหมือนโคถึก กำลังคึกพิขังไว้ ก็โลดจากคอกไป บ่ยอมอยู่ ณ ที่ขัง ถึงหากจะผูกไว้ ก็ดึงไปด้วยกำลัง ยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่ง บ่หวนคิดถึงเจ็บกาย
จริงพะยะค่ะ
งั้นเจ้าคาผ้าไปหานาง
ก็มันงั้นนะ จริงแล้วกระหม่อมไม่ได้ฆ่านางพะยะค่ะ กระหม่อมแค่พานางกลับไปยังฤาษีของ นั้นไป
มัทนา มัทนาอยู่ไหนพี่เป็นห่วงเจ้า นางค่อม
เจ้าพี่ชัยเสนไปเที่ยวป่าครั้งนี้ทำไมนะจ๊ะ เจ้าพี่ชัยเสนไปเที่ยวป่าครั้งนี้เดี๋ยว
คนที่สองเทคสอง
ความจริงข้าก็อยากจะอยู่ที่นี่ต่อ
หลังเบื้องหลัง
อย่าทำ
ได้ไหม ตาปลอมครับ
คุยกับเด้ อันใส่ยังเย็นคิว
จะทายไปบอ
ไทยไทยไว้
ทำไมอย่าเลี้ยว
มัทนา ถ้าพี่เชื่อเจ้า พี่คงไม่เสียเจ้าไปในวันนี้ ถึงพี่จะเอาเจ้าที่เป็นมนุษย์กลับไปด้วยไม่ได้ พี่จะ
พี่ก็จะ
สุเทพใช่ไหม
นางเรียกสุเทพแล้ว จอมเทพตัวนั้นโผล่มา ต่อหน้านาง
5/2 เย้